จูเนียร์เช่นเดิม ไป นี่มาที่1 บาทเลยล่อ2 บาทเลยไหม เปิดหัว2 บาทไปเลยไหมเอ้ย1 บาทก่อน แล้วสัก600เดี๋ยวค่อยขึ้น ยิงกระพูน <coughs> เอากระพูนไปก่อนโอเคสวยปลากำลังเยอะ งามงาม ภารกิจพิชิตมังกร ซัดปูดิซัดปูดิอ้าวปูแตก ตูมอ้าวเขาแตกว่ะ มา ภารกิจพิชิตมังกร มังกรยิงมังกร
All the wealth of the ocean belongs to you.
ทองให้แตกเลย หมั่นไส้มาหลายคลิปแล้วมังกรทอง
You can become a king now. All the wealth of the ocean belongs to you.
มังกรนี่ไม่ เป็นไรยิงไปเถอะ วันนี้กำไรผมบอกเลยไม่สน ขอล่อมังกรทองให้ตายก็พอ
You are rich.
ยิงเอามัน คิดว่าเล่นเกม ดูเพื่อความมันดูเพื่อความบันเทิง อย่าเป็นเล่นตาม มันไม่ดีรู้เปล่า สวยงาม ซัดมังกรซัดมังกรมันยังไม่มามังกรทอง วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้จิกเดลโยจิกเดลโย ช่วยมังกรทองมาละซัดมังกรวันนี้ภารกิจพิชิตมังกร
The fortunes favor you, lucky one.
ตายไหมเมื่อกี้ น่าจะตาย ลืมดู ยิงปูยิงปู ภารกิจพิชิตมังกร เดี๋ยวมังกรแตกครับ ปูไม่แตกหรอกปูนี่กระดองแข็ง ปูนี่แตกง่ายกว่าปู
Congratulations.
ว้าว ครับมังกรมังกร
You are rich. Congratulations. All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้โห โอ้โห
You are rich.
มันไหลขนาดนี้ขอซัดราชาไปก่อน
Congratulations. You can become a king now.
ขอซัดราชาก่อน มังกรใหญ่ค่อยซัด
Congratulations. You can become a king now.
โอ้ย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 
All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้ ย
You can become a king now.
โอ้ยเอาเรื่องเด้อเอาเรื่องเด้อ เอาเรื่องเด้อราชาเอาเรื่องเด้อ บอกไว้ก่อน ไม่อยากยิงปลากระจ้อยนะยิงปูด้วย อยากเก็บตังค์ไว้ล่อมังกร เฮ้ยแตกว่ะ เอาเรื่อง
Dragon King Treasure.
เอ้า ฟุกฟุกว่ะ ฟุกฟุกแบบฟุกฟุกว่ะ
You are rich. All the wealth of the ocean belongs to you.
เอา ราชามา
Congratulations.
ว่ายิงมังกรทองไม่ได้ยิง <laughs> ไปยิงเนี่ยมังกรทองมันชอบมากับราชาว่ะ ราชามัน ได้ดีกว่ามังกร ก็ เสียดาย
You can become a king now.
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่
You are rich.
ตั้ง 900
You can become a king now.
เฮ้ย
You are rich.
เฮ้ยเฮ้ย
Congratulations.
ชุกกระติวชุกกระติว โชว์เลยยิงปลาใหญ่โชว์เลย โอ้ย โอ้ยแข็งเกินนะ แข็งเกิน <laughs> โอ้ย เองก็แข็งเกิน เองก็แข็งเกิน โอ้ยโอ้โหโอ้โห เองก็แข็งเกินไป เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างยิงกระสุนกระจายตัวไหนมาก็ตายหมด บุ้ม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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ คุณต้องไปเอ้ยมาแล้วอ่ะ มายิงตั้งแต่หัวเนี่ย ยิงหัวยิงหางยิงกลางตลอดตัว ได้ไหมได้ไหม
Dragon King Present.
ได้ไหม ดู ยิงเป็นร้อยนัดอ่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิยิงเป็นร้อยนัดอ่ะ โอ้ ไม่ได้เลยอ่ะ
You can become a king now.
นี่ราชานี่แน่นอน
Congratulations.
นี่ให้โชคตลอด
You are rich.
มาโอ้โหเอาอีกแล้ว
Congratulations. All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยวันนี้ราชาให้เว้ย ได้มาตายมา ตายมาเอ้ยตายแล้วพอ
Lucky one.
ปิดคลิปเลยครับ ยิงมังกรตายแล้ว สะใจเว้ย โอเคนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะ มังกรทองตายแล้ว
Dragon
ตามเป้าหมายที่อยากทำ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวไปยิงต่อกันก่อน
Congratulations. You can become a king now.
แล้วเจอกันสวัสดีครับกดไลค์กด subscribe ด้วย ลืม